วันนี้เราก็มาเสริมแหนบให้กับ Prerunner ครับ เป็นวีโก้ยกสูงนะครับ Prerunner คันนี้นะฮะลูกค้าบรรทุกของตันกว่าๆนะครับ ลูกค้าไม่ได้ เอาไปบรรทุกเยอะนะครับ เราก็เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นนะครับนี่ฮะแล้วลูกค้าอยากดูว่ามันนั่งเพลาหรือเปล่า ไม่นั่งเพลานะครับ แบกได้เลยครับ1ตันครึ่ง1ตัน8อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ แบกได้ไม่ต้องกลัวนะครับ ทรงก็จะหน้าไม่ลอยเยอะเหมือนตอนแรกที่ลูกค้าไม่ได้เสริมแหนบนะครับ ซึ่งรถตัวสูงเนี่ยแหนบเขายาว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสริมแหนบเลยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้หน้ารถลอยเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราเสริมแหนบแล้วเนี่ยหน้ารถก็จะไม่ลอยเยอะนะครับอ่ะให้ดูไม่นั่งเพลานะครับ ใช้ได้นะครับ ให้ดูแฟบแฟบไม่นั่งเพลาเหลือบานครับไม่ต้องกลัวนะครับ ระดับ1ตันครึ่งก็แบกได้ครับไม่ต้องกลัวขับได้สบายสบาย สำหรับวีโก้ยกสูงครับ ก็ ประมาณนี้ครับเกือบ2 นิ้วได้อยู่นะฮะ ทรงรถมันจะเสมอเสมอหน้าไม่ลอยแล้วนะ ตอนนั้นลูกค้าบอกว่าบรรทุก500โลก็หน้าลอยแล้วใช่ไหม ตอนนี้หน้าไม่ลอยแล้วนะฮะถ้าเราเสริมแหนบช่วยนะครับ การรับน้ำหนักของเขาก็จะทำให้การรับน้ำหนักได้มากขึ้น รถจะไม่ย่อลงไปสักเท่าไหร่ เพราะว่าแหนบเขาเริ่มแข็งขึ้นเขาก็จะช่วยรับน้ำหนักได้มากขึ้น การขับขี่ก็จะขับได้ดีขึ้น นะฮะเราใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรถเบาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เราเซตให้มันมีช่วงยืดหยุ่นนะครับ ขับรถเบาก็จะไม่กระด้างจนเกินไปนะครับ โอเค1ตันใส่ได้ครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลา โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เสริมแหนบเลยสำหรับรถตัวสูงเนี่ยแหนบเขายาวนะครับ ถ้าเราไม่ได้เสริมแหนบเลยเนี่ย เวลาเราไปบรรทุกใช้งานเนี่ยนะครับ ลูกยางมันนั่งเพลาเนี่ย มันไม่ดี มันทำให้รถแข็งกระด้างด้วยนะครับ เวลาขับ มันจะ อรรถรสในการขับรถหนักเนี่ยมันจะไม่นิ่มนวลสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากช่วงยืดหยุ่น ระหว่างตรงตัวเพลาตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ เขาขึ้นไปติดกับคัสซีเลย ลูกยางขึ้นไปนั่งอยู่บนคัสซีอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ ก็ทำให้รถไม่มีช่วงยืดหยุ่น ไม่มีช่วงยุบตัวได้ รถขับก็จะไม่นิ่มนวลนะครับ เราก็เสริมแหนบช่วยกันสักนิดนึง โอเค ผ่านครับ ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกน้ำหนักประมาณ 1 ตันครึ่งนะฮะ เราก็เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นจบง่ายๆครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบสำหรับรถตัวสูงก็ติดต่อมาได้นะครับ เสริมแหนบแล้วอยากรู้ ว่าแบกได้ที่เท่าไหร่ก็ทดสอบให้ดูได้เลยครับ สำหรับ Prerunner รถยกสูงนะครับ เสริมแหนบ 20 มิลข้างละ 1 แผ่นนะครับบรรทุกน้ำหนักที่ประมาณ 1 ตันหรือ 1 ตันครึ่งได้นะฮะ เสริมแหนบแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลาครับ สามารถขับได้ตามปกติ เนี่ย ไม่ต้องกลัวนั่งเพลา รถเบานะครับ จะมีช่วงยืดหยุ่นให้นะครับ มีช่วงยุบตัวให้ แล้วก็สามารถใส่ของได้ประมาณ 1 ตันหรือ 1 ตันกว่าได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลา ไม่ต้องกลัวเรื่องล้อติดซุ้มนะฮะโอเคสำหรับ Prerunner ยกสูงครับ 20 มิลข้างละ 1 แผ่น รับน้ำหนักอยู่ที่ 1 ตันครึ่งได้สบายๆครับ ขอบคุณมากครับ และตอนนี้รถเบานะฮะเราก็เอาของลงแล้วนะครับแหนบจะมีช่วงยืดหยุ่นนะครับเราทำให้แหนบมีช่วงห่างกันนะครับแล้วก็ใช้ลูกยางเป็นตัว รับน้ำหนักแทนด้วยนะครับ เพื่อจะให้นิ่มนวล นี่ฮะ เหล็กรัดแหนบครบชุดนะครับ ใช้แหนบ20 มิลข้างละ1แผ่น แบกน้ำหนักกันที่1ตัน1ตันครึ่งได้สบายๆครับแหนบจะทำการดัดโค้งหน้าแล้วก็ดัดโค้งหลังให้นะครับ สามารถที่จะช่วยรับน้ำหนักได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับถ้า3ตันผมใช้ข้างละ2แผ่นนะครับ ถ้า1ตัน1ตันครึ่งใช้ข้างละแผ่นเดียวครับโอเคมีช่วงยืดหยุ่นให้ไม่ต้องกลัวว่าจะขับแล้วแข็งกระด้างนะครับก็คือขับรถเบาก็จะ feel เดิมครับ โอเคประมาณนี้ครับ สวยงาม พี่รันเนอร์ครับรถยกสูง